ก็เมื่อวานมีเหตุสลดก็บอกว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคือลงไปงมหาใบพัดเรือ ปรากฏว่าจุดนั้นไม่รู้ว่ามีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่ มันอยู่ใต้น้ำมองไม่เห็นนะครับ มันดูดนะฮะมันดูดเจ้าหน้าที่เข้าไปในท่อ ทั้งหมดเนี่ยสี่คนที่ทำงานอยู่ เอาชีวิตรอดออกมาได้สองคนส่วนอีกสองคนเนี่ยเสียชีวิต คาท่อเลยคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ คือจุดนี้เนี่ยนะครับ ออยู่ที่บริเวณแม่น้ำป่าสักนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ถูกดูดเข้าไปในสถานีสูบน้ำดิบ ที่เขาจะส่งน้ำไปที่นิคมโรจนะในพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปช่วยเหลือนะครับก็คือมีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองรายถูกท่อเนี่ยสูบน้ำเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
คือดูดจากแม่น้ำป่าสักอาดูภาพมุมสูงเมื่อสักครู่นี้นะ ดูดเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยนะครับทีแรกเขาไปงมหาใบพัดเรืออยู่ตรงแม่น้ำป่าสักนะฮะ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่ นี่นี่ฮะ นี่งมหาใบพัดเรืออยู่แถวนี้นะ อยู่ในแม่น้ำป่าสัก แล้วปรากฏว่าถูกนะฮะ ดูดเข้าไปในท่อ แล้วก็เข้าไปอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเนี่ยก็คือสถานีสูบน้ำดิบ ร่างเนี่ยไปคาอยู่ตรงนู้นคุณผู้ชมฮะ ไปคาอยู่ตรงท่อนู่นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการนำร่างของนายณัฐวุฒิล้อมกันอายุ ยี่สิบห้า ปีชื่อเล่นชื่อตูนนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายพานุบ้านแย้มชื่อเล่นชื่อออฟอายุ ยี่สิบสี่ ปี ขึ้นมาเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ นี่นะครับที่น่าเศร้าเขาบอกว่าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะ เคยไปปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่าที่ติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายอ่ะนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยลำเลียงขวดอากาศเนี่ยเข้าไปในโถง
อืม
ในโถงของถ้ำเอ่อเคยไปปฏิบัติการช่วยเหลือนะ นี่นะฮะ ทีนี้จากการสอบถามคนที่รอดชีวิตชื่อว่านายกฤษดาสุขแตงนะครับเป็นนักประดาน้ำที่รอดชีวิต บอกว่าพวกเราเนี่ยนะคือชุดประดาน้ำทีมเจ้าพระยานะครับได้รับการประสานงานมาจากภาคเอกชนเพื่อให้มางมหาใบพัดเรือใบพัดเรือมันจมน้ำอยู่ที่แม่น้ำป่าสัก ก็ไปงมหาอยู่กลางแม่น้ำนี่แหละนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าจุดที่ทำงานอยู่เนี่ย มีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่ พอดำน้ำลงไปคุณผู้ชมฮะ พอดำน้ำลงไปนี่นะครับกำลังงมหาใบพัดเรืออยู่ ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนเครื่องอะไรมันทำงาน ลักษณะคล้ายกับว่าเป็นเสียงเครื่องยนต์เรือแต่ไม่ใช่ความจริงแล้วเนี่ยคือไอ้ท่อดูดน้ำเนี่ยมันทำงาน ท่อดูดน้ำเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำเนี่ยมองไม่เห็นไง มันก็ดูดอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะคือมันดูดน้ำดิบเข้าไปใช่ไหม ทีนี้เนี่ยพอนักประดาน้ำเนี่ยไปงมหาใบพัดเรือตรงนั้นก็ดูดนักประดาน้ำเข้าไปด้วยคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับทางคุณกฤษดาเนี่ยนะครับบอกว่าเนี่ยพยายามจะช่วยคนอื่นแล้วช่วยไม่ทัน ตอนนั้นผู้เสียชีวิตก็คือในตูนเนี่ยพยายามจะสาวเชือกออกมาแต่อากาศหมดซะก่อนนะครับ นี่นะครับสี่คนที่ลงไปเนี่ยรอดสองตายสอง
อืม
นี่คือผู้เสียชีวิตนะครับคุณตูนณัฐวุฒิแล้วก็คุณอ๊อฟพานุ เดี๋ยวลองฟังกู้ภัยที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ใช่ดึงไม่ไหวครับมันคือมันแรงมาก
เหรอเราช่วยด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ครับผมก็โดนดูดเข้าไปแต่ผมออกมา
เหรอมันแรงขนาดไหนอ่ะ
แรงมาก <laughs> แรงจนจะไม่ไหวครับแต่คือคือผมเกาะปากท่อแล้วผมก็พลิกตัวออกมา
เหรอนาทีนั้น
ใช่
แต่เรารู้ไหมว่าเพื่อนหลุดไปอ่ะ
รู้ครับเพราะว่าผมคือมันหลุดหลุดไปปุ๊บผมก็พยายามดึงออกมาเพราะว่าพลิกตัวออกมาเพราะว่าจะ ถ้าผมหลุดเข้าไปคนคือจะไม่รู้เลยว่ามัน ว่าต้องมาติดปาก
เหรอ
ลงเอง
เหรอ
เพิ่งจะลงไปเพิ่งไดแรกด้วยเพิ่งจะลงด้วยพอโดดลงไปก็ตีตีตีมาแล้ว แล้วเป็นช่วงจังหวะที่โดนท่อดูด ใช่ดึงไม่ไหวครับมันคือมันแรงมาก
ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อนายอานนท์หน่อเท้านะครับก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ลงไปเป็นคนสุดท้ายบอกว่าขณะที่ดำน้ำลงไปได้ยินเสียงเครื่องดังเหมือนมีปัญหาอะไรอยู่ด้านบนพอโผล่ขึ้นมาดูก็ไม่พบอะไรจึงดำลงไปด้านล่างปรากฏพบว่าเพื่อนๆเนี่ยถูกเครื่องสูบน้ำเนี่ยดูดเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง เห็นบอกว่าคนที่ไปลงไปคนแรกเนี่ยในตูนเนี่ยพยายามจะสาวเชือกออกมา แต่ออกมาไม่ทันนะอากาศหมดซะก่อนเหตุการณ์แบบนี้มีการถามหาความรับผิดชอบ โดยเฉพาะ บริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีป้ายเตือนนะคือไม่มีการติดตั้งป้ายเตือนว่ามีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เนี่ยทำงานนะฮะ แล้วก็ไม่มีตะแกรงกั้นด้วยหมายความว่าถ้าเกิดดูดเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปติดอยู่ข้างในเลยนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้นะครับทางคุณนาวินคงดีนายกสมาคมอยุธยารวมใจกู้ภัย บอกว่าทางสมาคมได้รับการร้องขอจากพี่น้องชาวเรือให้มาช่วยงมหาใบพัดเรือใบพัดเรือเนี่ยมันหลุดมันจมอยู่ตรงนี้ตรงกลางแม่น้ำป่าสักเนี่ย
มีประชาชนนะครับ เขาก็ให้ ขอ กำลังกู้ภัยให้มาดำน้ำ
ก็เลยเนี่ยให้ชุดประดาน้ำเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับไปงมหาใบพัดเรือ
ลงไปทั้งหมดสี่คนครับ แล้วก็
แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าจุดดังกล่าวมีท่อสูบน้ำใหญ่อยู่กลางแม่น้ำ
ไอ้ในกลางแม่น้ำเนี่ยมันมีท่อใหญ่ สำหรับดูดจากตรงนี้ไป สวนอุตสาหกรรมโรจนะ
เพราะไม่มีป้ายเตือนเลยว่ามีท่อน้ำอยู่
แต่ไม่มีตะแกรงกั้นไม่มีป้ายบอกว่า
และไอ้ท่อเนี่ยก็ไม่มีตะแกรงปิดปากท่อพอเวลาเครื่องทำงานปุ๊บ มันดูดน้ำเนี่ยมันก็ดูดเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวฟังท่านนายกหน่อย
มีประชาชนนะครับเขาให้ ขอ กำลังกู้ภัยให้มาดำน้ำ ลงไปทั้งหมดสี่คนครับแล้วก็ ไอในกลางแม่น้ำเนี่ยมันมีท่อใหญ่สำหรับดูดจากตรงนี้ไป สวนอุตสาหกรรมโรจนะ แต่ไม่มีตะแกรงกั้นไม่มีป้ายบอกว่าตรงนี้เป็นท่อน้ำใหญ่อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืม
เลยโดนดูดไปสองคนครับ รอดมาสองคนครับ
อืมลงไปสี่ใช่ไหมครับ
ลงไปสี่คนครับ
อืม อ่ากับที่สูบน้ำที่นี่กับกับที่น้องมาหาสิ่งของเป็นที่เดียวกันหรือว่าของของชาวบ้านทั่วไป
ของชาวบ้านทั่วไปครับให้มาดำใบพัดเรือครับมีประชาชนนะครับ
ชาวบ้านทั่วไป
นี่นะครับเขาบอกว่าท่อใหญ่นะ
ให้ ขอ
ท่อเนี่ยความกว้างเนี่ยสองเมตรเลยนะ
กำลังกู้ภัยให้มาดำน้
ก็ได้คนทั้งคนเข้าไปเลยอะ
เออ
ำลงไป
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดสี่คนครับ
นี่นะครับแล้วอยู่
ก็
แล้วก็
ใต้ดินด้วยไง
นั่นน่ะสิ
คือไม่มีใครรู้คือถ้าเกิดมองด้วยสายตาเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามีท่ออยู่ใต้น้ำ
ก็บอกว่านี่คือไม่มีตะแกรงด้วยนะแล้วก็ไอ้
ครับ อ่า
ไอ้ตะแกรงปากท่อนะ เอาจริงๆคือต่อให้มีตะแกรงโดนดูดเข้าไปแรงๆยังบาดเจ็บได้
เนี่ยเนี่ย
นี่ไม่มีเลยอะค่ะ เลยกลายเป็นเสียชีวิตเลยอะ
คือ คือเนี่ยที่เห็นอยู่ในท่อท่อฝังอยู่ใต้ดินนะ เชื่อมระหว่างในสถานีสูบน้ำดิบแล้วก็ออกมาตรงแม่น้ำป่าสัก
อา ค่ะ
อ่ามันอยู่ใต้ดินมองไม่เห็น
อืม
พอมันมาถึงแม่น้ำป่าสักมันก็อยู่ใต้น้ำมองไม่เห็นแล้วไม่มีป้ายบอกนะครับ
แม้กระทั่งว่าถ้าเรือแล่นผ่านช่วงที่สูบน้ำยังเป็นอันตรายได้เลย
ครับ
นี่เจ้าหน้าที่ประดาน้ำดำลงไปอะ
ครับ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ เขาบอกว่าเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครอยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ในการทำงานนั้นมีความประมาทเกิดจากตรงไหนอย่างไรแล้วก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุสุดวิสัยหรือไม่นะครับ แต่ทางคุณป้าของตูนหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย ตูนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเสียไปแล้ว ป้าเนี่ยเลี้ยงดูรักเหมือนลูกนะครับเขาเติบโตมาเขาอยากเป็นกู้ภัย ทีนี้ป้าก็ รู้ว่าเนี่ยงานมันอันตรายก็เคยเตือนเหมือนกันนะบอกว่าเนี่ยอย่าไปทำเลยลูก แต่ว่าทางตูนเนี่ยเขารักอาชีพนี้นะครับ ส่วนออฟเนี่ยก็เป็นกู้ภัยมานานหลายปีนะครับ คือทั้งสองคนเนี่ยเคยผ่านงานมามากมายนะครับอย่างที่บอกนะครับไปร่วมกับ ทีมกู้ภัยช่วยเหลือสิบสามหมูป่าที่ถ้ำหลวงนะครับแล้วก็เวลามีการแบบไปค้นหาศพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดนี้ก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ คือช่วยเหลือชาวบ้านอ่ะ
คือเขาก็เป็นมืออาชีพนะคะ เขาปฏิบัติงานมาหลายครั้งแล้วนะคะเขาไม่ใช่มือสมัครเล่นนะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าไอเหตุการณ์ท่อดูดน้ำเนี่ย
อ่า ครับ
มันไม่มีข้อมูลไง เขาก็เลยกลายเป็นเสียชีวิตเลยอ่ะ
ไม่มีข้อมูล ใช่ พอมันเกิดเหตุแล้วถึงจะมานั่งนึกกันได้ไงว่าอาจจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ทำไม ไม่ปิดเครื่องสูบน้ำก่อนอะไรต่างๆคือ ไอตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครรู้
อืม
ไม่มีใครรู้นะฮะ ยังไงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ